สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย มากล้องใหม่พี่น้องเอ้ย ลองมากล้องใหม่กันเนาะ สบายดีป้าลุงก่อนนะ สบายดีป้าลุงก่อนนะ
สบายดีป้าลุง
เออ นี่มานากับน้องสาวเนาะพี่น้อง มานากับน้องสาวกับแม่พร้อม เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งอันตากล้าเนาะ หลังจากที่ฝนตก หลังจากที่ฝนตกมาคืนสองคืนแล้วเนาะ ก็บ่ได้แห้งไปแล้ว แต่ว่าพอซุ่มอยู่ เพราะว่ากล้าช่วงหนึ่งมันตายไปแล้วเนาะ แห้งลงแห้งลงแล้ว มาไฮ่มานา ฝนตกก็ดีใจพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอขอบคุณแม่เพิ่นอีกครั้งเนาะ สำหรับโทรศัพท์ใหม่เนาะ ขาตั้งกล้องใหม่ที่ฝากเงินมาให้ซื้อเนาะ ก็ถือว่า ไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลย เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง มาไฮ่มานาพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกล้าเนาะ หลังจากที่แห้งเหี่ยวลงก็สิชื้นขึ้นพี่น้องเอ้ย บาดนี้ นี่เริ่มชื้นขึ้นแล้วเนาะ กล้า หลังจากที่แห้งเหี่ยวลง ช่วงที่มันแดดเนาะ ฝนตกมา เด้พี่น้อง ก็ดีใจพี่น้อง กล้าก็เริ่มชื้นขึ้นแล้วเนาะ นี่เนาะ ก็ถือว่าดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาเฮานี่เนาะ น้ำในหนองก็ยังมีบ่เต็มพี่น้อง แต่ก็พอมีอยู่เนาะบาดนี้ ก็ไคกว่าตอนนั้นเนาะ นี่สิเป็นงัวควายมาเหยียบมื้อคืนมื้อนั้นเนาะพี่น้อง คืนมื้อฝนตกงัวควายมาเหยียบย่องเบิดเลย แต่ก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วเนาะ นี่ ตานี่ที่น้ำนำหลังพี่น้อง ก็เริ่มซุ่มซื่นขึ้นแล้วเนาะ งัวควายเหยียบนี่ ควายเหยียบมื้อฝนตกเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางนั้นอีก เด้ ตานี่ก็ถือว่าเริ่มซุ่มซื่นขึ้นแล้วพี่น้องไอ้บาดนี้ ก็ไคกว่าฝนบ่ตกเนาะ หลังจากที่ฝนตกมา ตกก็ยังบ่ทันได้แฮงเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพอได้ให้กล้าซื่นเนาะ มีน้ำ อันนี้ก็หากะนำนำหลังเนาะ กะสิออกแล้ว หลายผู้หลายคนเพิ่นก็สิบ่เคยเห็นว่านำก้าเนาะ หลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นก็สิบ่เฮ็ด ทางฝั่งไทยเพิ่นสิหว่านเนาะ เพิ่นสินำนี่คือมันสิได้หลายพี่น้องนะ เวลาหลกมันก็สิหลกง่ายเนาะ หลังจากที่เฮานำไปมันก็สิได้หลาย ก้าสิพอไวเนาะ ถ้าเฮาหว่านมันก็แล้วแต่ความถนัดไผมันเนาะพี่น้อง ก็บ่ว่ากันเนาะ คือความถนัดไผมัน บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง มาไฮ่มานา มีกล้องใหม่พี่น้องเอ้ย กล้องใหม่ บรรยากาศรอบๆเลย มาไฮ่มานาแล้วเริ่มเข้าสู่หน้าเวียกแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เพราะว่าฝนตกแล้วเนาะ ถ้าฝนตกก็สิไคกว่าแดดอยู่ เพราะว่าแดดมันแห้งแล้งขนาด เด้พี่น้อง หลังจากที่ฝนตกก็พอมีน้ำมีหยังแน่เนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เต็มคักเนาะ แต่ว่าพอมีพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ไคกว่าบ่มีน้ำเนาะ หลังจากที่ฝนตกมาเมื่อคืน คืนมื้อวานนี่เนาะ คืนมื้อก่อนนั่น เด้พี่น้อง แต่ถ้ามันเต็มนี่ก็คือสิไคแน่เนาะ ใกล้สิเข้าหน้าเวียกหน้าฝนแล้วพี่น้อง หน้าเวียกแล้ว หน้าฝนก็คือมีหน้าเวียกแล้วเนาะพี่น้อง นี่กล้องใหม่เพิ่น กล้องใหม่เพิ่นซื้อให้เนาะ ขอขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆ ซื้อกล้องใหม่ให้เนาะ แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมเป็นกำลังใจช่องบ่าวนันมาตลอดเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปย่างเบิ่ง ไปเลาะเบิ่งโซนนั้นก่อนพี่น้อง เด้พี่น้อง น้ำเริ่มมีแล้วโซนนี้กะ <coughs> เบิ่งบรรยากาศรอบๆแล้วเนาะ บรรยากาศธรรมชาติบ้านนาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวไฮ่ชาวนาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินพี่น้องเอ้ย หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเนาะ นี่เริ่มมีน้ำแล้วพี่น้อง ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อก่อน มื้อใดก็แห้งแล้ง มื้อใดก็แห้งแล้งเนาะ <coughs> หลายหม่องหลายบ่อนเพิ่น ฝนก็คือสิตกแฮงเนาะ แต่ว่าในบ้านนี่ก็พอซุ่มเย็นอยู่ แต่ว่าบ่ถึงขั้นแฮงแท้เนาะพี่น้อง เพราะว่าน้ำในไฮ่นาก็ยังบ่ทันได้ค้าง ก็ค้างอยู่หนองเล็กน้อยเนาะ ก็สิบ่เต็มปานใด มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศตามป่าตามดงตามท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ธรรมชาติบ้านนาพี่น้องเอ้ย นี่ก็ซื้อชุดให้น้องแหน่เนาะ มื้อวานนี่ชุดหนึ่ง ซื้อชุดให้น้องแนวพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้องแนวบ่ได้มาเนาะ น้องแนวอยู่กับอันยายอยู่บ้าน อยู่กับแม่เฒ่าอยู่บ้านเนาะ เพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่อยากอยู่ผู้เดียวเนาะ ก็เลยให้น้องอยู่นำ อยู่เป็นคู่เพิ่น ให้เพิ่นอยู่บ้านอยู่เฮือนเนาะ ซื้อชุดให้น้องชุดหนึ่ง คนละชุดเลยมื้อวานนี่ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ช่องบ่าวนัน เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องบ่าวนันมาตลอดเนาะ สบายดี